วันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมหามณเฑียรและพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 พระราชพิธีสงกรานต์คือพระราชพิธีที่พระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่ตามประเพณีนิยมของไทย กำหนดตามสุริยคติระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน โดยในวันที่ 13 เมษายน คือวันมหาสงกรานต์ วันที่ 14 เมษายน คือวันเนา และวันที่ 15 เมษายน คือวันเถลิงศก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้รวมพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันไว้ในคราวเดียว ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงฟื้นฟูพระราชพิธีสงกรานต์ขึ้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 13-16 เมษายน มีการบำเพ็ญพระราชกุศลและการพระราชพิธีต่างๆตามราชประเพณีเดิมพร้อมจัดให้มีเครื่องราชสักการะพระราชทานแก่กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาตามปูชนียสถานสำคัญต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันที่ 15 เมษายนเพียงวันเดียว